สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปรับชมสาระเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับ Supply Chain Disruption หรือการหยุดชะงักในโซ่อุปทานกันค่ะ โดยเหตุการณ์นี้นะคะจะสามารถพูดให้เข้าใจได้ง่ายๆ ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา แล้วก็ส่งผลให้มีอุปสรรคในการบริหารโซ่อุปทานค่ะ หรือว่าทำให้การบริหารโซ่อุปทานนะคะ แตกต่างไปจากเดิม ซึ่งอาจเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ เช่น ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ความไม่สงบทางการเมือง และอื่นๆ อีกมากมายนะคะ โดยจะส่งผลทำให้มีต้นทุนการบริหารจัดการที่สูงขึ้น การขาดแคลนสินค้าคงคลัง และอาจทำให้เกิดผลกระทบในวงกว้างต่อธุรกิจเองค่ะ ซึ่งภายในคลิปนี้นะคะ เราจะมีการพูดถึง case study ที่เกิดขึ้นจริงกับบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมแฟชั่นค่ะ รวมถึงเรื่องของผลกระทบนะคะ ที่เกิดขึ้นจากการหยุดชะงักของโซ่อุปทาน รวมไปถึงแนวทางการรับมือจากบริษัทชั้นนำต่างๆ ในอุตสาหกรรมแฟชั่น เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อธุรกิจจากความเสียหายที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ Case Study เคสแรกนะคะ จะเป็นของบริษัท เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ที่ก่อตั้งเมื่อปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ โดย Erling Persson นะคะ แล้วก็ Moritz Wittfors นะคะ เป็นบริษัทค้าปลีกเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ สัญชาติสวีเดนที่มีสาขามากกว่า สามพันเจ็ดร้อย สาขา และมีพนักงานอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน คนใน หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกค่ะ ทางบริษัท เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ยไม่มีโรงงานผลิตที่เป็นฐานการผลิตหลักนะคะ แต่ว่ามีการกระจายสินค้าออกแบบเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ขั้นตอนการผลิตต่างๆ ไปยังโรงงานที่รับผลิต แล้วก็ส่งกลับมาเพื่อเก็บไว้ในคลังภายใต้ชื่อแบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ โดยในกระบวนการการผลิตนะคะ จะผ่านซัพพลายเออร์อยู่หลายต่อหลายรายนะคะ จนตลอดจนสินค้าเนี่ยส่งถึงมือลูกค้าค่ะ
ค่ะและในปี สองพันสิบเก้า นะคะ เกิดการระบาดหนักของโควิด สิบเก้า ทำให้ขณะนั้นนะคะซัพพลายเออร์หลักในการจัดหาวัตถุดิบหลักอย่างฝ้ายและแปรรูปฝ้ายดิบนะคะ ก็คือประเทศจีนนั่นเองค่ะ หลังจากเกิดการแพร่ระบาดของโควิดนะคะทำให้ประเทศจีนเนี่ยมีการปิดตัวของประเทศ แล้วก็มีการใช้มาตรการการล็อกดาวน์ทำให้ทางบริษัท เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ประสบกับปัญหาอัตราค่าขนส่งทางทะเลเพิ่มสูงขึ้น การขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ ความแออัดของเรือภายในท่า ตลอดจนการปิดท่าเรือ และนอกจากนี้นะคะยังทะเลเพิ่มสูงขึ้น การขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ ความแออัดของเรือภายในท่า ตลอดจนการปิดท่าเรือ และนอกจากนี้นะคะยังมีในเรื่องของพฤติกรรมการซื้อสินค้าของผู้บริโภคนะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสค่ะ ค่ะและผลกระทบจาก Supply Chain Disruption นะคะ ทางบริษัท เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากเลย จากมาตรการการล็อกดาวน์ของประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซัพพลายเออร์ในการจัดหาวัตถุดิบ ซึ่งในหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยมีการสั่งปิดของตัวโรงงานผลิตทำให้วัตถุดิบหลักอย่างฝ้ายเนี่ยเกิดการขาดแคลนค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีในเรื่องของการสั่งปิดร้านค้าในหลาย ๆ พื้นที่ในระหว่างการแพร่ระบาดทำให้ยอดขายเนี่ยลดลงส่งผลกระทบถึงรายได้ของบริษัท และนอกจากนี้นะคะยังมีในเรื่องของ การปิดท่าเรือทำให้ภายในบริเวณท่าเรือเนี่ยเกิดความแออัด และยังส่งผลในเรื่องของการส่งออกไปยังต่างประเทศ และในเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์นะคะสำหรับการจัดส่งสินค้าเนี่ยก็มีราคาที่เพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ส่งผลให้ต้นทุนในการขนส่งเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าระวางค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นต้นค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางในการรับมือนะคะ ทางบริษัท เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ยได้มีการนำกลยุทธ์ในเรื่องของความเร็วและความยืดหยุ่นภายในโซ่อุปทานมาใช้ หรือที่เรียกว่า Speed and Resilience in Supply Chain ค่ะ โดยทางบริษัทนะคะได้มีการพึ่งพาการผลิตจากต่างประเทศ โดยซัพพลายเออร์หลักเนี่ยก็คือประเทศจีนรองลงมาคือเวียดนาม บังคลาเทศ และเอธิโอเปียค่ะ จากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เป็นซัพพลายเออร์ในด้านการผลิตหลักๆของบริษัท เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ซึ่งหากเกิดมาตรการล็อกดาวน์ของประเทศจีนแล้วเนี่ยทางบริษัทเนี่ยยังสามารถพึ่งพาซัพพลายเออร์รายอื่นๆจากอีกสามประเทศได้ค่ะ ซึ่งเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นในเรื่องของการผลิตเสื้อผ้าของบริษัท และนอกจากนี้นะคะ ทางบริษัทเนี่ยยังได้มีการประเมินความเสี่ยงอย่างต่อเนื่องทุกปี และมีการจัดเตรียมแผนบริหารความต่อเนื่องของธุรกิจหรือเรียกว่า บี ซี พี ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทางบริษัทเนี่ยยังได้มีในส่วนของการดูแลซัพพลายเออร์ภายในต่างประเทศนะคะเพื่อที่จะลดการหยุดชะงักของภายในตัวท้องถิ่น แล้วก็เพื่อที่จะส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าเนี่ยภายในระยะเวลาอันสั้นที่สุดค่ะ และถึงแม้ว่าตู้คอนเทนเนอร์นะคะจะมีราคาที่เพิ่มสูงขึ้น และมีการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ แต่ทางแผนกของ โลจิสติกเนี่ยของบริษัทเนี่ยยังมี ในเรื่องของการมุ่งเน้นการสร้างความสัมพันธ์ของเจ้าของเรือเพื่อที่จะเจรจาต่อรองราคาในเรื่องของค่าระวาง และนอกจากนี้เนี่ยบริษัทยังมีการปรับตัวด้วยการเพิ่มช่องทางการขายเป็นแบบออนไลน์มากขึ้นเพื่อที่จะเพิ่มยอดขายแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับบริษัทค่ะ
Case Study ถัดมานะคะ เป็นส่วนของบริษัท จี เอ พี บริษัทผู้ค้าปลีกเสื้อผ้าแฟชั่นและเครื่องประดับรายใหญ่ที่วางจำหน่ายทั่วโลก ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยคู่สามีภรรยาโดนัลด์ ฟิชเชอร์และโดริส เอฟ ฟิชเชอร์ ในเมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา
จุดเริ่มต้นของการหยุดชะงักของโซ่อุปทานนะคะ เกิดจากการที่ธุรกิจฟาสต์แฟชั่นเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทในตลาดโลกทำให้ยอดขายของ Gap เนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องเสื้อผ้านะคะ เกิดการค้างสต็อกเป็นจำนวนมาก บวกกับการที่ธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะคะเริ่มเติบโตทำให้หลายๆแบรนด์เนี่ยเริ่มหันไปเพิ่มช่องทางการขายเป็นช่องทางออนไลน์มากยิ่งขึ้น ส่งผลให้ Gap ต้องทยอยปิดหน้าร้านทั่วประเทศสหรัฐอเมริกากว่า สองร้อยสามสิบ สาขา และหลังจากการเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในรอบที่สองนะคะทำให้โรงงานผลิตหลักที่เวียดนามซึ่งถือเป็นซัพพลายเออร์เจ้าใหญ่ของทางบริษัทเนี่ยมีการปิดตัวลงชั่วคราวผนวกกับปัญหาความแออัดบริเวณท่าเรือทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา ยิ่งทำให้ Gap นะคะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่สามารถจัดการกับปริมาณสินค้าคงคลังให้เกิดประสิทธิภาพได้ค่ะ ผลกระทบที่เกิดจาก Supply Chain Disruption นะคะโดยสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้เกิดความล่าช้าในการขนส่งวัตถุดิบทำให้ทางบริษัทนะคะมีปัญหาในเรื่องของปริมาณสินค้าคงคลังที่อาจไม่เพียงพอต่อการผลิตเพื่อให้ทันต่อความต้องการของลูกค้า ทางบริษัทนะคะจึงมีการหันมาใช้ท่าเรือทางตะวันออกและทางตอนใต้แทน แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีเท่าที่ควร ทางบริษัท Gap จึงหันไปใช้บริการขนส่งทางอากาศแทนเพื่อเพิ่มความสามารถในการนำเข้าวัตถุดิบมาเพื่อผลิตสินค้าให้ทัน แต่ก็ต้องประสบปัญหาในเรื่องของต้นทุนการขนส่งที่สูงขึ้น จนนำไปสู่ภาวะการขาดทุนที่ตามมาค่ะ ทางบริษัทนะคะมีแนวทางรับมือเกี่ยวกับการหยุดชะงักของโซ่อุปทานดังนี้สำหรับแนวทางที่หนึ่งนะคะ ทางบริษัทพยายามลดการพึ่งพาซัพพลายเออร์ที่อยู่ห่างไกลจากที่กล่าวมาก็คือเวียดนาม โดยทางบริษัทพยายามหาซัพพลายเออร์เจ้าใหม่ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงแทน อย่างเช่นในโซนละตินอเมริกาหรือทางโซนเหนือของภูมิภาคเพื่อเพิ่มศักยภาพและก็ความยืดหยุ่นในเรื่องของการเติมเต็มสินค้าคงคลัง อีกทั้งยังเพิ่มความรวดเร็วในการออกสินค้าสู่ตลาดเพื่อให้ทันกับความต้องการของลูกค้า อีกทั้งบริษัทเนี่ยมีการสร้างโรงงานแห่งใหม่เพิ่มเติมในโซนอเมริกากลาง โดยคัดเลือกจากโครงสร้างพื้นฐานนะคะ โดยพิจารณาจากโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องมีความพร้อม อีกทั้งตลาดแรงงานเนี่ยต้องสามารถตอบโจทย์ให้กับบริษัท Gap ได้เพื่อการผลิตสินค้าที่มีประสิทธิภาพค่ะสำหรับแนวทางที่สองนะคะ ในอนาคตบริษัท Gap เนี่ยมีการร่วมมือกับ Where to Go ซึ่งเป็นผู้ให้บริการขนส่งแบบครบวงจรที่สามารถดูแลแพลตฟอร์มในเรื่องของการเติมเต็มความต้องการของลูกค้าได้ อีกทั้งมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกันภายในโซ่อุปทาน โดยมีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Case Study ของบริษัทในอุตสาหกรรมแฟชั่น หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ